ค่ะ คือจะไปโทษทางฝั่งเจ้าหนี้อย่างเดียวก็ไม่ถูกต้องนะคะ
อืม ใช่ครับ
คือในการแก้หนี้นอกระบบในครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องของบรรดาผู้มีอิทธิพล
อืม
แล้วก็พวกเจ้าหนี้ที่ทวงหนี้โหด
ใช่ เก็บดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับ
อ่า
สำคัญเลยอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าเจ้าหนี้ที่มีคุณธรรมก็มีเยอะนะ
อืมใช่ ช่วยเหลือกันไปก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ จากเรื่องของหนี้นอกระบบนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นการช่วยเหลือในการทำกินของพี่น้องเกษตรกรกันหน่อย
อืม มันก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญนะในการที่จะทำให้เขาไม่ต้องเข้าไปสู่เรื่องของการกู้หนี้นอกระบบ ก็คือการมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ พูดถึงเรื่องของที่ดินสปกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่อาจจะมีข้อจำกัด
อืม
ในการทำกินหรือว่าการนำไปทำมีเงื่อนไขต่างๆมากมาย
ใช่ครับ
อาจจะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยรู้สึกว่ามีความไม่มั่นคง
อืม
นะไม่มั่นคงในการทำกินหรือการใช้ชีวิตนะคะ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมคะราชกิจจานะคะนุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศ ระเบียบการเปลี่ยนที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรค่ะ โดยให้มีผลบังคับใช้แล้วนะคะ ยืนยันว่าทัน kick off จะแจกโฉนดเป็นของขวัญปีปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรแน่นอนค่ะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศ ระเบียบคปกสองฉบับค่ะ ก็คือเรื่องของระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการคัดเลือก และการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร การโอนหรือตกทอดทางมรดกสิทธิการเช่าหรือการเช่าซื้อและการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกร ผู้ที่ได้รับที่ดินฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ว่าด้วยการให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกร ผู้ได้รับที่ดินจากการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ปฏิบัติเกี่ยวกับการเข้าทำประโยชน์ในที่ดินฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลบังคับใช้วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าคปก ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งสปก ได้นำร่างระเบียบคปก เกี่ยวกับการปรับปรุงสิทธิสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร ดำเนินการทำประชาพิจารณ์เสนอต่อที่ประชุมเป็นที่เรียบร้อย และมีมติให้สปกนำระเบียบคปก ฉบับสมบูรณ์เสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
นอกจากนั้นนะครับเราไปดูกันสักหน่อยก็แล้วกันว่ามติที่สำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงไปของการเปลี่ยนสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง มาเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนั้นเปลี่ยนอะไรยังไงกันบ้าง จากเดิมที่เราเข้าใจกันนะครับ ก็จะเป็นโฉนดเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินและก็สีแดงที่เราเข้าใจกันนะครับ คราวนี้มีการแก้ไขปรับปรุงชื่อเอกสารจากเดิมนะครับ จากเดิมใช้ชื่อว่าโฉนดเพื่อเกษตรกรรม ก็จะกลายมาเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร และที่สำคัญครับคุณฝ้ายคุณผู้ชม เปลี่ยนจากสีแดงหรือสีที่เราคุ้นเคยคือสีน้ำเงิน มาเป็นสีเขียวแล้วนะครับ
ค่ะ
พอเป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ยเกษตรกรใจชื้นขึ้นมามากเลยทีเดียว เพราะว่าจากเขียวมันอาจจะกลายไปเป็น สีที่สำคัญก็คือสีที่เราจะเป็นเจ้าของได้ต่อไปนะครับก็ไม่อยากจะพูดไปไกลถึงขนาดนั้น
อา
แต่ก็ถือว่าเกษตรกรเขาดีใจมากที่เห็นประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้ออกมา และก็ที่สำคัญนะครับก็คือการกำหนดพื้นที่เป้าหมายทั่วประเทศจะต้องเป็นแปลงที่ดินที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์มาแล้ว อันนี้คือเงื่อนไขสำคัญนะครับ ต้องไม่น้อยกว่า ห้า ปี และก็ต้องมีฐานข้อมูลรายแปลงตรงกันกับระบบจัดที่ดินออนไลน์ และก็ไม่มีการใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ มีการเปิดให้ยื่นความประสงค์ที่จะขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมออนไลน์ด้วยนะครับ สะดวกสบายมากเลย ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วแหละ โดยมีเกษตรกรที่เข้าเงื่อนไขที่จะได้รับของขวัญปีใหม่นะครับ ได้รับโฉนดที่เป็นครุฑสีเขียวเนี่ยกว่า หนึ่งล้านหกแสนรายเลยทีเดียวครับ
นอกจากนี้นะคะ นายวิณโรจน์นะคะ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสปก.ก็เปิดเผยว่ากระบวนการนี้เนี่ยมีความรวดเร็วกว่าแผนเดิมค่ะ คาดว่าน่าจะแจกโฉนดเพื่อการเกษตรครั้งแรกพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้อย่างแน่นอน พร้อมกันนี้เน้นย้ำว่าโครงการนี้เนี่ยสปก.เขาร่วมมือกับทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ในการคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม แล้วก็มีการหารือร่วมกับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะ ให้รับโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นหลักประกันสินเชื่อเพิ่มขึ้นจากเอกสารสิทธิ์เดิม แล้วก็ขยายเพดานวงเงินกู้แก่เกษตรกรด้วยค่ะ
นี่แหละครับ เป็นประโยคที่มีความสำคัญมากคุณฝ้ายคุณผู้ชม สามารถที่จะนำไปทำประโยชน์
อืม
แต่ว่าที่สำคัญคือมันขายไม่ได้นะเช่าและก็จำนองจำนำอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็จะส่งต่อให้กับทายาทได้เท่านั้น
อืม
แต่เรื่องที่คุณฝ้ายบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็สามารถใช้โฉนดกับธกสเนี่ยในการที่จะเพิ่มวงเงินในการที่จะ
อืม ใช่ ขอสินเชื่อต่างๆ
มาเป็นทุน สนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกร ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นผลงานชิ้นโบแดง
อืม
ที่รัฐบาลชุดนี้ทำได้สำเร็จจนได้นะครับ